สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิมายำบักม่วงรวมมิตรเด้อพี่น้องให้เบิ่งบ่ได้กินของแซ่บๆโดนแล้วมื้อนี้คิดอยากเปรี้ยวปากเด้อพี่น้องเด้อ กะวัตถุดิบก็มีบ่เยอะนะคะ มีบักม่วงสับข้าวคั่วพริกป่นหอมซอยพริกสดซอยน้ำปลาร้าผงปรุงรส ข้าวคั่วหัวหอมเฮานี่แหละค่ะ มีอิหยังอยู่ในครัวน้ำปลา น้ำตาล ตามรสชาติที่มักเด้อค่ะ ผู้ใดมักเปรี้ยวหวานก็เติมลงไป หลังจากนั้นก็เตรียมคลุกกันเลยค่ะ หรือว่าบ้านเฮาก็เอิ้นโคเร่โคเร่เด้อพี่น้อง เอาแบบบ้านๆเฮาเลยพี่น้องมื้อนี้คลุกคลุกโคเร่โคเร่ก็มีข้าวคั่วหัวหอม พริกซอย มีวัตถุดิบตามครัวเฮานี่แหละค่ะมื้อนี้ คิดอยากกินนะคะ ของเปรี้ยวๆปาก อยากกินของแซ่บๆใส่น้ำตาลลงไปสองช้อนน้ำปลาร้าเด้อค่ะ แล้วก็ข้าวคั่วหนึ่งช้อน ผงปรุงรสตามชอบนะคะใส่น้ำปลาลงไปครึ่งทัพพีนี่แหละพี่น้อง แล้วก็โคเร่โคเร่ให้เข้ากันดีเด้อพี่น้อง ชิมรสเบิง เอาตามรส ที่เฮากินเด้อพี่น้อง หลังจากนั้นก็เอามะเขือเทศลงไปพี่น้องมะเขือเทศนี่ คิดซะว่าเป็นเหมือนส้มตำนะคะ หรือว่ายำเฮาก็เลยใส่ลงไป อันนี้ก็บักม่วงเป็นแก้วขมิ้นเด้อค่ะมื้อนี้ได้แก้วขมิ้นมา มันก็ใกล้จะสุกแล้วแต่ว่ามันก็ยังโอเคอยู่ กินได้นะคะสับเอาเด้อก็มีน้องบ่ฝานเพราะว่าบ่บ่ขูด สับนี่มันก็สิบ่เละค่ะ หลังจากนั้นก็เละโคเล่ให้เข้ากันดีนะพี่น้องก็ซิมเบิ่งเด้อพี่น้อง ซิมเบิ่งว่ามัน แซ่บถ้ามันบ่เปรี้ยวผู้ใดสิบีบมะนาวลงไปก็ได้ แต่มื้อนี้ใส่หมูสับหมูหมูชิ้นหมูสับเฮานี่แหละค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นลงไปนำเด้อพี่น้อง แล้วโคเล่ให้เข้ากันดี แล้วก็หน้าตาก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องสีสันจะออกคือตำบักหุ่งเฮานี่แหละค่ะแต่มื้อนี้ใส่ หมักม่วงแก้วขมิ้นเสร็จแล้วจ้าพร้อมตักเสิร์ฟมากินนำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆยั่วๆนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ กินเมนูตอนตอนแลง กินเมนูง่ายๆ ห่อกินกับ ผักสลัดเฮานี่แหละค่ะพี่น้องกินแล้วก็ ย่อยง่ายอาหารย่อยง่ายฝากกดติดตามแหน่เด้อจากบุญกองส่องวิถีเป็นกำลังแรงเชียร์ให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ